เจ๊เย้าเด้บ่ได้กินเหล้า
คุยกันอีก
บ่ได้กินเหล้ากินเบียร์มันบ่อยากอยู่บ่
อยากกินได้บอล
แต่ห้องจะเตะ
แต่ห้ามเขาห้ามเลยใช่ไหม
มันกินไม่ได้แบบบอล
นี่มา
ไม่เคยกินบางพี่
ผิดกระเพาะ
อ๋อ
รอดูยำปลาดุกฟูคุณต้า
ปากก็เลยบ่ได้เงยหน้าเลยอยู่ในครัว
มองที่ฉันไปนั่นควันสาร
เลิกก็บอกแม่
ทำเลิศแบบว่า หามาที่พักเราอยู่ร่างกายบอกกับเป็นห้อง
ธรรมดาบ่บ้าน
สงกรานต์ยามใด
มันเหมือนรีสอร์ททั่วไปแต่ว่า
เขาให้เทใส่ส้ม
เขามีน้ำมือสาวเขาเห็ดเป็นผ้าใส่ผ้าโตกมาก
ก็ดีแล้วล่ะหมองเธอไปบรรยากาศดีมาก
ดี
แต่ยังว่ามิงยังว่าอยู่ป้าขนาดอยู่
เขาเห็ดใส่ผ้าโตกมาเห็ดดีดี
ข้าวบ้านเรา
จะบาทนะแม่ไปทั้งหมด
กินหนึ่งก็ยังดีเอาไหม
ไม่เอาเลย
ห้องละเท่าไหร่วะมันฟรีอาหารเช้าไง
มีไรเบอรี่อยู่เอาไหม
อาหารเขาเห็ดใจผ้ามาให้เห็ดดีดี ถ้าว่าไปสิมากเลย
ไปคนเดียวบ้า
โอ้ยน้อยเกิน
ไม่เป็นไรนี่นั่นเดียว
ห้ามบ่นปวดท้องนะคะ บอกให้
เอิ้นป้าดีคุณได้หัน
ประเดี๋ยว
ป้าดีโอ้คนซักว่าเป็นพัก
พูดอะไร
ไปใส่สันว่าไป
ออกกำลังกาย
อย่างงี้บ่ที่ให้เราบ่าวลุงดีพะนะ
ว่าเอิ้นป้าตั้งแต่เมื่อไรสุดแล้วก็เอิ้นป้ามา
เออ
ป้าเดเพ่งขวัญนะบอก
ป้าดี
บ่ใบ
ใบมอน
ใบหมอน
โอ้ใบมอนอ่ะ
คือบ่ขนาด
กระจางบอกเอาใจเป็นเนาะป้าเดป้าติ
แม่เลี้ยงขวัญ
โอ้ย
โปอีฮอตวางสีหลัง
พี่โอ๊ต
ไปไหน
พี่โอ๊ต
เออพี่โอ๊ต
ถามซื้อผิดคน
ถามซื้อผิดคนพี่โอ๊ตไปไหนคนวะ
ผู้ใดคือพี่โอ๊ตล่ะบ้าเนี่ยผู้ว่ามันบอก
แต่ตอนนั้นอีฮอตอยู่กับผมไหม
อ๋อ อ๋อ ไปโทษได้หน่อยก็เลยเนาะสู
เด็กหน่อยนั้นเราก็กินเนาะ
ไปบอกมันไปบอกซื้อมัน
ระวังให้ดี
อายุเขามีแต่ปาปี
นี่อายุ
สบายตะกูนี่แหละกูโสด
คนโสดเนาะ
อย่าเด้อ6,000กว่าเด้ออย่าให้อีหยังได้ไปเว้าข้างหลังเด้อ
บอกก็บอกแม่
มีคลิป
บอกใส่กันครับกูอยู่บ่
เออแม่มาบอกแม่มาบอก แม่ยอมเราจ้ะแม่
จะย่อแผลเขาไว้แท้
ย่านย่านแม่ย่าน
คันจะของมาโปงใส่อย่าไปบอกเขามาท่านเขา
เงียบเงียบคือกูนี่ห่า
ซุปนี่โจดหลายแล้วเนี่ย
จะให้แม่ได้ขายด้วย
อย่าไปบอกว่ามีลุยเด้
อีหยังก็ อีเดียมึงกันหักแม่นะย่ามึงเมาหน่อยติ
อร่อย
เอาย่ามึงเมาหน่อยติ
เอามาเก็บนี้ถ้าไม่หมดกินเช้านะ
เพิ่นบ่เมามื้อนั้นเนาะฉันเมาให้เพิ่นเมาเพื่อนกันอยู่ในไลน์กลุ่มนะเคยเห็นอยู่บ่ เพิ่นว่า
ได้
อยู่ในนี่อันยกเว้นแม่ยุ้ยเพิ่นว่า นอกนั้นเฮียเบิดเพิ่นว่ามันบ่เมาอีเด้นะเอาอยู่ในกลุ่มมื้อนั้นมันสิว่าเฮียมันทุกคนกับมีกูพิมพ์อยู่ในหันน้ำนะ
ยกเว้นแม่
ขอที่สู้เนี่ย
ไม่ได้กลุ่มไหน
ใต้กลุ่มเฮานั่นล่ะ
เขาหยอกหนู
มันเมื่อนั้น
เขากัดหนูในไลน์กู
เอาไม่ยกเว้นกูเลยเหรอ
บอก
เอาแล้วไม่ได้คอมเมนต์
ไง มีอีฮอตกับบักต้าแหม
ไอ้ไม่
โจทย์แหมโจทย์นู้น
ไอ้ไม่
หนูแค้นมาก พวกนี้มันต้องเจอหนูจัดการ
พูดว่าอะไร
ฮะอีหยังอันกบเลี้ยงอีหยังนี่ล่ะ
เออเอาลูกเอาหนัง
เออ
อยู่ในนี่ยกเว้นมายุ่ยนอกนั้นเฮียเบิดมันกูว่ามันบ่เมาเหมือนนี่มันก็เลยยกเว้นกูนอกกูว่าคันนี้มันเมามันด่าหอดกูเนี่ยนี่กูว่า
ทำไม
สองใบสามใบ
ขันเมามากนี่ยุยยุยเลยป่ะ
เสี่ยว
เสี่ยว
ใช่ไหม
เอา
บาป
เอาแม่มันผิดพลาดไปแล้วเที่ยวเดียวเท่านั้นล่ะ
ค่ะพวกกูก็เลยเป็นเซียวมัน
กอดกอดคอ
เสี่ยวแบบเนอะ
แพ้วแพ้ว
พี่แม่
เพื่อนจีดา
คนเฮียเนี่ยคือมึง
สวยอยู่อ่ะ
ขึ้นแม่
สวยอยู่อ่ะ
ผู้หายแล้วว่าแล้วสวยอีปอมเนี่ย
โอ้ยอีกูงาอีปอบมึงอ่านแต่ว่ามีผมยาว
มึงมาหากอดข้อบอลแล้วกับเที่ยวเที่ยวแม่แม่
เสมอว่าบ่ได้ได้ว่ามีหีเพราะว่าเขาลุ่มดาอีหีวิทยาศาสตร์
แม่เขาด่าหนู อีวิทยาศาสตร์มานะ
เออเออ
อีเดชละผ้ามูว่าอีปอบ
ขอบคุณค่ะตัว
เขาเรียนไม่ได้หยอกกัน
แต่ว่านมน่ะไปเฮ็ดใหม่แล้วนมน่ะ
แก้เนี่ยวันที่10 18 19เลยเนี่ย
เปิดออกมากูตื่นเบิดเนาะ
เออ
กูวันบักบวช
บอกต้นน้
กันให้จังสิกับฟาดหนาหมู
แม่นอนแม่นี่แม่
เออเออเออ
เสือไหนแม่
ำแม่ก็ลองสังเกตแม่สังเกตหนูดีเวลาขึ้นเวทีหนูจะไม่ค่อยมั่นใจ
อ่าใช่
เกี่ยวกับนมเพราะว่าชุดก็ยังไม่ให้ชุดของตัวเองเท่าไหร่
เขาจะไปออกตอนไหนบ้างเนี่ย
ก็ขึ้นไปรอบนี้ไงถึงกรุงเทพนี่15
ไม่ใช่เอาออกมันต้องเสริมใหม่ไหม
ไม่ค่ะ
อุ้ยมันจะไม่เตะเซะเหรอ
เต๊ะเซะแล้วมันอยู่ข้างในเราใส่ลูกขึ้นมามันก็เป็นทรงสวยมันดีกว่าเป็นอย่างนี้
อ๋อให้มันดันขึ้น
ใช่มันดัน
ว่าแต่ที่จริงน่ะ ถ้าเธอใส่เสียกล้ามบ่ต้องใส่เสียได้บ่ต้องใส่อีหยังหมันให้มันย่านออกมาแล้วเธอเฮ็ดกินมันเธอสิดังมาคักเลย
มันก็บอก
กระบังห้าม
มันนุ่มมาก
มันจะเป็นจุด
พี่ผัวอยู่บ่ตอนนี้
บอค่ะบ่มีค่ะโสดโสดเป็นมุกแม่ยุ้ยค่ะ
เรื่อยๆก็บอกแล้วไปมีไปเรื่อย
แต่ก่อนมาอยู่นี่น่ะมีอยู่
แม่ยุ้ยแต่โพดเป็นหนูโลกเป็นกระเทยเขาเศร้าเบิด
เขาโพดมาเป็นกระเทย เขาก็เลยโทรมาด่ามาตัวเขา
จริงปะเนี่ย
จริง
จริงเหรอ
ก็ผู้ชายไม่รู้ก็มี
อืมมีปีไง
ใช่นมคือนมไม่ยิ่งไปออกลูกไหมเนาะ
เออนั่นก็ขึ้นมายิ่งดี
ๆอะไรใครเป็นอะไร
ตำไทย
อุ้ยใครเป็นอะไร
เสียงแบบที่มายิ่งเนาะ
มึงเอาล่างลงมาให้แม่ไปปัตตะโลค่ะโตขึ้นมาเด้อ
นางทำอะไรนะ
มันตำส้มตำอร่อยนะ
ตำแล้วก็ย่างนี้เด้อยานอดบ่ได้ยานถือกากำลังงันให้ลดน้ำหนัก
แม่บอกมันตอนนี้ตอน
แต่ว่ายังไปล้างบ้านปุ๊บกินบ้ามบ้ามบ้าม
ก่อนแรงมาก่อนมันมามันกินแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวสามถ้วยจ่ายเพื่อบีจ้า
เออมันกินโลแต่ว่าก่อนนอนเนี่ยจะกิน
เอาติ๊บของมาเลย
ต้องกินอะไรแล้วจะมีหม่องว่างอยู่
ซ่าสิรุด
บอบอขอบอกกินบอบอไว้หันละ
นี่เรียกเขา
บอบอเอา
แนวกินอะไรจะมาบ่มีแนวว่างติเฮาแม่
กูถามได้ว่าบอกพริกสวนใดสูงมาเผ็ดกันแต่ขนาดบ่ได้ใส่หยังไรกูก็เผ็ด
คือยายสอบเขา
พี่บอย อันนี้แบ่งเราไปกินเช้า ตักแบ่งไว้
อืม
มันหลายอย่างพูด
เอาไปเวฟกินเช้าได้อยู่
พาดบ่ได้กลับยโสโดนแล้วเด้นี่
อืม
เดือนกว่าบ่
แต่ไปกรุงเทพฯคนดี ว่าแต่ไปนอกคนดีแม่ เป็นบอกแต่ไปนอกกันบอก
ตั้งแต่3-4 มิถุนาพุ่น
ช่วยหน่อยจอนไปแบ่งเอา
คนหนีนี่จ่ายเขาเบิดหรอบอก
ใครล่ะ
ให้ไร
6,600
แม่แม่ยุ้ยโสดบ่แม่ยุ้ยโสดอยู่บ่แม่โสดบ่
โอ๊ยบ่บอกให้เจ้ากับหัว
บ่โสดแต่โสดตลอดเลย
โสดแต่ว่าบ่ว่าง
ก็มีคนคุยมาคุยบ้างก็ธรรมดาเพราะว่าเราโสดเราก็คุยได้
มันด้วยบ่เอาผัวดอกพี่น้องมันจะเอาผัวฝรั่งผุน
เอาอยู่เอาหัวฝรั่งคุยกับปิดดูเลย
เออพี่นายพาไป พี่นายพาไปยุโรปไปบ่
อ๋อมาไปเมืองนอกคือขามเลย
ไปก็สิบ่ยามบ่เอา
มวนเด้อเมืองนอก
แต่ว่าพี่นุเล็กแล้วไปเบิ่งใหม่
ไปเบิ่งตาสันดังเขา
พี่นุเล็กแล้วไปเบิ่งใหม่ผู้หนึง
พี่ตักเลยพี่บอยตักเลยเอาไว้
ผู้หนึงเป็นเจ้าของ
เป็นอย่างคนไทยมันเป็นอย่างคนไทยคือบ่ดังดวงคือเขา มันคือเขาเรียกว่าเผ่าพันธุ์เนาะ
ใช่ค่ะ
เผ่าพันธุ์เผ่าพันธุ์มันเนาะคนแอฟริกาคือบ่ขาวสัน
เป็นอย่างขึ้นสูงขนาดนั้นจมูกนี่บรรยากาศว่าเอ๊ะมันเห็นมุมบ่นอมันบ่บังตามันบ่คือ
เพราะการกับไปน้ำติ
บ่ว่าเวลาเราไปเห็นฝรั่งนะมัน
น้ำทะเล
เอาอยู่ว่าลูกซีนทั้งนั้น
มาแบ่งเอาเด้อ
จะถึงแล้ว
เอาอี
น้องอันน้องพลอยสวย
บ่
อีก1 นาทีน้องก้อยขับ
มานี่เหรอ
กินเป็นจังเสียน
มานี่ครับ
ปื๊ดมาพร้อมกันเนี่ย
ฉันออกมามันยังไม่ตื่นกันเลยจ้ะกูบอกให้
เข้ารถอะไรมา
เขาเก่งไงก้อย
ลืม
อันนี้ทำไมก้อยต้อง ก็รถเก่งมาไม่มาด้วยกันนะ
ลืม
เรื่องของแพ้ว
ลืมของมันบอกให้เขาได้เด้หมู่บ้านเนี่ยเขาลืมซุนสีม่วงมันบอกเขาได้เด้
ผมถาม
แม่เอาหน่อยเขาได้เด้
ผมถามแล้วนะบอกว่าเฮ้ยลืมอะไรเอาที่วางไว้นะที่กลัวแบบเอามาไม่หมด ไม่ลืมไปเลยสุดยอดอยู่แล้ว
เออ
ไปเลย
จะว่าให้การ
พักโน่นนี่พี่บอยส่งบกสสระบุรีเลยแม่เอาไปเลยสระบุรี
มันขึ้นกับลืมสุดอีกไวแล้วไปเอายูอันทับ
นี่กำลัง
ต้องรีบไป
ขอนี่หน่อยค่ะ
เอาเลยครับ
เอาไปน้องกินนะ
มื้อนี้เกิดมันส้น
อีแม่ไปใส่
รถข้างหน้ามันเบรกอะฮะเบรกแบบ
ลูกสาว
จึ๊บเลย
เบรกแบบกระทันหันอะพี่บอยอะ
กินได้ใส่
เมื่อกี้เขาก็
แกมีสติไง
ยังกิน
ถ้าพี่บอยเบรก
จะมือสอบมาสั่น
เบรกคือเบรกแบบโบเวียงรถไปทางอื่น
กับปน
ก็ได้กระส้น
ลายหนึ่ง
เบรกกระสิส้นพอดีกระสิตุพอดี แต่ว่าเนี่ยหักออก
หักออกซ้ายออกขวาไปเลย
คือเราขับมาดีๆแล้วข้างหน้ามันเบรก
เบรกทางหัน
ไม่หรอกคือเราก็ไหนแต่ว่าเราจะออกมันเป็นไฟเหมือนไฟแดงนะพี่บอยเนาะ
ใช่ครับ
คือเหมือนเขาสิเขาออกตัวแล้วอ่ะเขาสิปืดไปแล้วน่ะ แต่ข้างหน้ามันเบรกมัน
ว้า
เราเลยหัก
แล้วคนนั้นแบตจะหมดแล้วนะ
ว่าส้นเกือบส้น
เมื่อคืนมาก็รถตกทาง
ทุกคนครับเดี๋ยววันเราเจอกันที่วันที่ 15นะครับ พระราม 3
15 เออ13นั่นอุดรก่อน
อุดร
อุดร15ตำนานคนอีสานตำนานคนอีสาน
ตำนานคนอีสาน
ตำนาน
ตำนาน
คนอีสาน
คนอีสาน เดี๋ยวหอดกันเออเดี๋ยวพ่อเนี่ยครับผม
ใครสิไปนะครับ
เจ้าแบตเจ้าหมดเดี๋ยวจะลาไม่ได้
แบตเจ้าเบิร์ด
แบตเจ้าเบิร์ด
แบตเจ้า
แบตเจ้า
เบิร์ด
เบิร์ด
แฟนครับกินข้าวละบ่
กินแล้ว
ไม่
อ๋ออ๋อ
แฟนครับกินข้าวละบ่ครับ
แฟนคลับกินข้าวแล้วบอกครับ
แฟนครับ
แฟนครับ
กินข้าว
กินข้าว
ละบ่ครับ
แล้วบอกครับ ผมกินแล้ว เจ้ากินยัง
เออ
เจ้ากินยัง
เจ้ากินยัง
ยัง
ยัง
ไม่ใช่ยัง ยัง
ยัง
เจ้ากินยัง
เจ้ากินยัง
ยังไม่ใช่ยัง ยัง
ยัง
ยออังยัง
ยออังยัง
ยอ
ยอ
เออคันว่าภาษาเราไม่ต้องเป็นย่อเนาะย่อยักษ์
ย่อยักษ์
ย่อ
ย่อยักษ์
ย่อ
ย่อยักษ์
ยอยออย
ยออยอ
ยอ
เหมือนกับซานร้องเพลงอะอะไรวะอีหยังน่ะ
เออ
ก็จะร้องว่าอีหยัง
อีหยังอีหยัง
เออ
เราคำไทย
อีหยัง
อีหยัง
บอกเพิ่นบ้านหาข้าวแรงกินเด้อครับ
มา <coughs> หาข้าวแรงกินเด้อครับ
หาข้าวแรงกินเถอะครับ
ข้าวแรงคือหยังหูบ่
ข้าวแรงก็คือ ข้าว
มื้อเย็น
มื้อเย็น
ข้าวเที่ยงแห้งข้าวแรง
ข้าวแรงอันนี้เขาเรียกหยังอยู่อึบไก่บ่
ไก่ไตน้ำ
ไก่ไก่น้ำ
ไก่ไตน้ำ
กันไก่
กันไก่
น้องมัน
ตำบักหุ่ง
แล้วเกี่ยวอะไรกับกันไก่อะ
มันชื่อมันเขาเรียก
คนตีเฉยๆพอเด้อครับผมทุกคนนะครับบักลากินข้าวก่อน
กิน
กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน
กิน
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 เออ
กินข้าว
กิน
อย่าขึ้นเสียงสูง
กินข้าว
แซ่บ
กินข้าว
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
หนึ่งสองสาม
กินข้าวแซ่บหลาย
ที่นี่ก็เล่าปั่นเป็นลูก
ก็จะวันแม่แล้วไง
เอาอ่ะมันเป็นคอนเทนต์เด้อวะนี่ อันนี้เรื่องจริง
อะไร
ไหวมาได้ทั้งหมดอัน
เออ
ซื้อมาซื้อมา
ซื้อดอกอันมะลิให้ฉันแหม
ไหวแม่
อันฉันเห็นแต่พี่บอยว่าพี่บอยแบบพี่บอยมันจะถ่ายคลิปให้ถ่ายคลิปให้ก็ไม่ต้องถ่ายหรอกไม่ต้องถ่ายหรอก เห็นเพิ่นโซกันครับพี่บอยว่าถ่ายคลิปถ่ายคลิปนะมาที่นี่ก็เลยพี่บอยได้ถ่ายคลิปฉันนึกว่าอันอีหยังถ่ายคลิปอีหยังฉันก็บ่รู้มานี่เพิ่นเลยเอาดอกมาให้
ไม่แบบเขาเป็นแม่ของน้องๆที่ดี ใช่แล้วก็เอ้ยแบบ แล้วก็เป็นแบบเพศแม่ด้วย สตรีเพศแม่ ครับผม
คือบ่กราบงามๆเหรอกราบ
เอากลับช่วงไหนดีครับ
ก็พูดไปสิ
กราบตรงนี้ก็ได้ สวัสดีครับแม่
แต่เขาก็เจ้าไปดราม่าอีกหรอก สวยปานนี้เป็นแม่อะไร โอ้ได้แม่ปานนี้ผมก็เอาครับ
แม่ก็บอกให้ดูอย่าทำแม่
แม่ทุนหัว
ไม่แต่ล่าสุดไปโคลิเซียมมาใช่ไหม เขาบอกว่าเขาไม่รู้จักพี่ไว้พอแล้วเขาบอกว่าเหมือน30แบบพี่นิดต้นๆแล้วนางแบบด้วยหุ่นด้วยนึกออกปะ
ค่ะ
ไปวันนั้นไงที่แม่
ใช่ที่เราไปโคลิเซียมอะหุ่นนางด้วยอะไรเงี้ย
อีก3 ปีกู40แล้ว
เพราะสมัยนี้คนเราแบบอายุเยอะดูแลตัวเองสวยเยอะนะ
มันตามนวัตกรรมของประเทศของพวกนี้นะมันเป็นโลกโซเชียลแล้วมันก็เลยต้องดูดี
แฟนแต่ความว่าสัตว์
บ่ยอมแฟนสิยอมแฟน
ก็เป็น
พี่จ๋าก็มีแฟนแล้วแม่เนาะ
ตัว ปกติลูกกินนมแม่ก็ต้องเป็นแม่
อ๋อ
งั้นพรุ่งนี้บ้านสวนเต็มแน่ต่อแถวเรียงคิวกันมา
มาเห็นอย่าง
มาไหว้แม่ยุ้ยเพราะว่าลูกกินนมเยอะมาก
มันบัวพี่ไข่จ้า
แต่เบิ้งมือมาจอบนี่จะสอบ
บ่มีค่ะบ่เป็นมึง
เว้ยไม่มีเหมือนกันแม่
ให้เราเยอะบ้าง
โอ้ยหมอแม่ให้
เอ๊ะ
โอเคทุกคนสวัสดีครับ กินข้าวเลยครับ
ก็จะงงพอกันกับน้องซัน
ไปบ้านหลังใด
เด็กชัยนาทอ๋อ แมนแมนแมนบางคนกับแบบเหมือนกัน
78 จังหวัดจังหวัดไหนล่ะที่รัก
อีหยังมือนี่ฟังล่ำหุ่นเดือนนี่ เปิดมาล่ำฟังกูปรบมือเลยค่ะ ปกติจะฟังลูกทุ่งมาลูกฉันเลยบอกว่าแม่เธอวันนี้ซ้อมเพลงเนี่ยมันเปิดอัดเพลงมนต์แค้นฟังมือนี่กูตบมือเลย
ไม่
ว้าวกลัวกูเคยเห็นเปิดมาล่ำ
ไม่ ลองอยากลองฟังไง เพราะว่าเราอาจจะมีอะไรที่ไปใส่ได้เนอะปะแต่เราพูดอีสานไม่ได้
เธออยู่บ้านเนี่ยเธออยู่บ้าน
ไม่เอาไม่เอามันร้องแบบไม่มั่นใจ มันไม่ใช่ทางของเราไง
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราฟังหรือว่าซึมซับไปเรื่อยๆ มันต้องใช้เวลาเยอะๆบางทีเราร้องผิดพลาดไปมันก็ไม่ถูกต้อง ผมเป็นคนไม่ค่อยได้ไม่มั่นใจอ่ะ
บ่ค่อยมั่นใจ
มั่นใจในตัวเจ้าของครับ
บอกที่เราเล่านี่บ่ต้องแบบ
แต่กล้าจะผิดจะพลาดคือกล้าเลย ถ้าอยู่บนเวทีผมพูดไปเลย
แต่เมื่อคืนได้
เมื่อคืนได้มากเลย
คุณน่ะ
พี่ดีแม่ทั้งหมดความจริง
ป้าเดี๋ยวค่อยว่าลงก่อน